ดาวในส่วนของครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับของปี 2567 นะครับดาวพระพฤหัสนะดาวพระเสาร์ดาวพระราหูอย่างเงี้ยนะครับดาวมฤตยูนะ ทำหน้าที่เป็นปกติแล้วนะครับก็คือเดินไปข้างหน้านะที่ผ่านมาของปี 2566 นะครับดาวหลายๆดวงเลยนะ จะเดินถอยหลังบ้างเดินมนบ้างนะครับเดินมนคือเดินงงๆอยู่กับที่นะเดินถอยหลังก็แบบไม่ได้ทำหน้าที่ที่ควรจะเป็นนะครับพอเข้าสู่ปีนี้นะครับดาวหลายๆดวงนะครับทำหน้าที่ตามแบบฉบับของเขาแล้วนะครับจะมีดาวดวงใดนะครับที่ทำให้ทุกๆคนร่ำรวยนะดาวดวงใดที่ทำให้ทุกคนก้าวหน้าบ้างนะครับมาลองรับชมรับฟังกันในคลิปครับ ดาวนะครับในส่วนของครึ่งปีแรกของปี 2567 ลัคนาราศีเมษนะ ถือว่ามันมีช่องทางนะครับมันมีโอกาสนะที่ดีๆเข้ามาหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นเลยนะครับจึงเป็นภาวะแล้วแหละนะที่เวลาลัคนาราศีเมษอยากจะได้อะไรนะครับต้องลงมือทำอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จต้องลุยเลยนะ อยากจะไปปรึกษาใครอยากจะมาหาตัวช่วยดีๆนะครับก็ต้องรีบลงมือทำรีบไปไขว่คว้านะทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองนะครับอยากจะได้นะเพราะอะไร เพราะดาวของ ลัคนาราศีเมษคือดาวพระอังคารนะ ดาวพระอังคารตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับเดินเป็นอุจจาวิราชเห็นไหมมีกำลังดีมีตำแหน่งดีนะแค่ฟังชื่อก็ไพเราะเพราะพริ้งแล้วนะ แล้วจะเดินขึ้นไปนะเป็นมหาอุดอุจจาภิมุขอะไรต่างๆจนเรื่อยไปนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเลยนะในส่วนของครึ่งปีแรกนะครับเพราะนั้นเรียกว่าดาวของเราเนี่ยนะเดินอยู่ในเรือนที่มันจะเดินก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับในส่วนที่1นั่นหมายความว่าถ้าใครใจยังฟออยู่ไม่กล้าลุยไม่กล้าลงมือทำอะไรเนี่ยครับเราต้องกลับมามองตัวเองแหละนะว่าดาวเรามันมีศักยภาพนะครับนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองนั่นแหละ มีศักยภาพเพียงพอแล้วนะครับเต็มเปี่ยมแล้วที่จะลุยนะที่จะทำหลายๆอย่างนะครับให้สำเร็จนะสมหวังตามปรารถนาที่ต้องการนะครับเพราะกำลังตัวเราดีแล้วเนี่ยนะเหมือนคนแบบถ้าป่วยเนี่ยเขาเรียกดาวมันอ่อนกำลังใช่ไหมแต่ถ้ามันแข็งแรงเนี่ยนะร่างกายมันฟิตเต็มร้อยใจมันมาเต็มร้อยแล้ว พร้อมจะลุยก็ถึงเวลาลุยแล้วไงนะดังนั้นไม่สมควรที่จะใจฝ่อนะสมควรที่จะไขว่คว้าลุยนะครับกล้าทำในสิ่งที่อยากจะเป็นอยากจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสำเร็จตามนั้นนะอันนี้คือภาวะจากภายในใช่ไหมจากตัวเรา นี่มาดูจากภาวะปัจจัยอื่นๆนะมีตัวหนุนไหมล่ะนะเหมือนจะเดิน เรือไปทะเลนะมีลมหนุนไหมนะ ก็มาดูเลยว่า มีทั้งนะในส่วนของ ดาวพระเกตุนะครับที่โคจรเข้ามาทับลัคนาตั้งแต่ต้นปีเลยนะ ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะครับ เริ่มนะใฝ่ธรรมนะทั้งธรรมะนะฝ่ายที่จะทำลงมือทำนะครับแถมยังมีตัวช่วยนะตัวช่วยที่ดีๆเนี่ยนะครับเข้ามาหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นนะครับน่าแสดงว่าพอมันมีลมหนุนเนี่ยก้าวหน้าได้ไหมล่ะก้าวหน้าได้ถูกไหมเติบโตได้ มีใครมาสนับสนุนนะเรือนชะตาเราอีกล่ะก็มีดาวพระพฤหัสนะครับไอ้พระพฤหัสนี่นะอยู่กับเรามาตั้งแต่ปี 2566 เอ๊ะทำไมเรายังไม่ได้ดีนะหรือว่ายังไม่ได้สมหวังสมใจอย่างที่ใจปรารถนาต้องการได้ดีก็แบบแหมขลุกขลักก็เกิดนะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยดาวพระพฤหัสเขาอยู่ร่วมกันกับดาวพระราหูอะนะจะหยิบจะจับจะทำอะไรพระฤหัสก็เลยทำไม่ได้เต็มไม้เต็มมือไม่ได้เต็มหน่วยไง พอเข้ามาสู่ปี 2567 นะพระฤหัสนะอยู่เหลือองค์เดียวแล้วนะครับโคจรเข้ามาทับลักสบายๆแล้วนะครับมาเต็มตัวช่วยนะให้กับชาวลัคนาราศีเมษเจริญรุ่งเรืองนะครับได้เป็นอย่างดีนะการที่ดาวพฤหัสนะครับในปี 2507 เดินในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่าเดินไปข้างหน้าด้วยนะที่ผ่านมาเนี่ยเดินถอยหลังเดินงงเดินอะไรของเขานะครับเดินเพี้ยนเดินผิดปกติไปทั้งหมดนะครับพอเข้าสู่ปี 2567 เนี่ยความเพี้ยนความผิดปกติหลายๆอย่างนะครับเริ่มหมดไปแล้วนะที่พอเดินไปข้างหน้าถูกไหมนั่นแสดงว่าพระหัสเริ่มทำงานจริงนะ พอพระหัสนะครับเริ่มทำงานจริงก็มาช่วยเหลือไง ชาวลัคนาราศีเมษนะคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับในส่วนของครึ่งปีแรกเต็มๆเลยเนี่ยนะ ให้ทั้งก้าวหน้านะให้ทั้งปลอดภัยนะให้ทั้งมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับเอาภาวะของคนป่วยก่อนนะคนป่วยพอเจอดาวพระพฤหัสเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าเจอแพทย์ดีเจอยาดีรักษาดีนะใครที่ป่วยอยู่นะครับไม่ยอมไปรักษาตัวไม่ยอมรักษาร่างกายพระฤหัสเดินให้คุณดีแล้วนะ ก็ไปรักษาตัวรักษาร่างกายอย่างเงี้ยนะครับได้แพทย์ดีรักษาดีนะจะหายจากภัยจะหายจากโรคร้ายทั้งหลายนะครับทำบุญปฏิบัติเสริมธรรมเงี้ยนะก็ช่วยให้บุญเนี่ยนะครับมาเกื้อหนุนนะเต็มๆยิ่งบุญเก่ามาเยอะบุญใหม่ที่เราสร้างเนี่ยนะครับก็ไปสมทบอีกนะครับทำให้หลายๆอย่างนั้นสมหวังตามปรารถนาตามต้องการนะ จะไปศึกษาต่อนะครับจะทั้งในประเทศจะทั้งต่างประเทศนะจะต่อ ในระดับที่มันสูงขึ้นนะได้ทั้งนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่ทำงานอยู่นะอยากจะเรียนต่ออยากจะศึกษาต่อเรียนจบแน่นะได้เกรดดีๆแน่นะครับอยากจะไปสอบไง สอบตกมาหลายทีนะเช่นว่าไปสอบภาษาไงภาษาอังกฤษนะ ที่จะต้องเอาไปใช้ใน TOEFL TOEIC อะไรต่างๆเนี่ยนะครับตกมาหลายทีเพราะหัดเดินเข้ามาในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะ ก็ ทำให้ว่านะครับได้คะแนนดีด้วยนะไม่ใช่ได้คะแนนธรรมดานอกจากจะผ่านแล้วเนี่ยได้คะแนนสูงด้วยหวังรุ่นเกียรตินิยมอะไรต่างๆก็จะได้สมหวังสมใจอย่างนี้นะ สำหรับชาวราศีเมษใช่ไหมเพราะฉะนั้นการศึกษาเนี่ยไปต่อได้ดีได้ทำงานอยู่ศึกษาต่อก็ไปต่อได้ไปดีได้นะไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะมันจะเป็นความเหนื่อยจนทำให้แบบบางสิ่งบางอย่างเราเสียหายไหมนะอันนั้นไม่เสียนะเช่นเรียนดีงานแย่เงี้ยไม่ใช่นะเรียนดีงานดีด้วยนะครับพอพูดถึงงานปุ๊บเราก็ไปดูเลยนะดาวพระเสาร์นี่แหละนะดาวแรงงานนะครับก็โคจรมาเป็น ลาภะถูกไหมให้กับเรือนชะตานะครับเพราะนั้นนะครับมันเป็นช่วงจังหวะเหมาะสมเลยนะที่จะศึกษาต่อแล้วก็ทำงานไปด้วยนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษพระเสาร์ก็ยืนมาเป็นเกษตราธิบดีนี่แล้วก็ เดินไปข้างหน้านะเดินไปข้างหน้าแล้วนะครับมันก็ทำให้เราแบบว่า ถึงแม้ไม่ทำให้เราเหนื่อยขึ้นอะ ลำบากขึ้นนะแต่ถ้าเราเหมือนลุยเต็มที่อย่างที่บอกนะทั้งเรียนต่อทั้งทำงานเห็นไหมมันเจริญก้าวหน้าขึ้นด้วยเพราะมันอยู่ในภพลาภะไงนะพอเรียนจบพอทำสำเร็จเนี่ยนะครับมันก็มาช่วยนะเหมือนวุฒิมันมาช่วยเรื่องเพิ่มเงินเดือนให้เรา ก็จะเป็นข้อดีต่อไปนะครับ นี่นะครับดาวพระเสาร์นะพูดถึงดาวพระเสาร์แล้วนะใครที่จะทำการงานที่แรงๆหนักๆอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเรียกทำสำเร็จเป็นตัวส่งเสริมเกื้อหนุนนะให้มีภาวะแข็งแกร่งให้มีภาวะอดทนนะครับเพราะฉะนั้นงานยากงานหนักงานใหญ่นะไม่ใช่งานเล็กๆนะงานใหญ่ทั้งหลายเนี่ยนะครับเราก็จะทำสำเร็จเพราะเรามีตัวดาวมาเหมือนสนับสนุนแล้วอะนะให้ทั้งทำงานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ทั้งหลายที่มีเข้ามาเนี่ยนะครับงานใหญ่ๆที่คนอื่นเขาทำไม่ได้เนี่ยนะเราก็จะทำได้ดีไปซะทั้งหมดเลยนะในส่วนของครึ่งปีแรกนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีในส่วนของดาวเนี่ยนะสนับสนุนส่งเสริมความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองให้กับชาวราศีเมษนะจึงเป็นเหตุผลนะครับจะเป็นครึ่งปีแรกที่ก่อเกิดความร่ำรวยนะที่ก่อเกิดความเจริญรุ่งเรืองนะครับให้กับชาวราศีเมษอย่างสมมติคิดจะเริ่มทำธุรกิจเนี่ย ก็ต้องถือว่าดาวเนี่ย มันส่งผลแล้วนะให้ชัยชนะเกิดขึ้นนะแต่ได้มาเนี่ยต้องได้มาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองส่วนหนึ่งแล้วก็ได้มาจากผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนอีกส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นมันจะมีความง่ายนะในเรื่องชะตาในส่วนของครึ่งปีแรกอยู่เพราะเดี๋ยวส่วนของครึ่งปีหลังเนี่ย ดาวพระพฤหัสจะย้ายเรือนออกไปจากเรือนชะตาแล้วนะ พอพระฤหัสย้ายออกไปจากเรือนชะตาเนี่ยถามว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแหละแต่ถ้าพระฤหัสทางทับลักเรือนชะตาของเราอยู่เนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามันจะมีข้อดีมากกว่านะเพราะฉะนั้นในส่วนของครึ่งปีแรกเนี่ยนะยังมองเห็นว่า ยังมีลูกช่วยนะยังมีตัวช่วยยังมีตัวฟุกยังมีบุญหนุนนำนะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นเจริญรุ่งเรืองใน ทุกๆด้านอยู่นะครับเพราะนั้นต้องหันกลับมาลุยสู้นะจะมีแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองให้กับดวงชะตาพระราหูเนี่ยนะเป็นตัวแทนของภพลาภะของดวงชะตาถูกไหมพระราหูตอนที่มาอยู่กับตัวเนี่ยนะก็ถือว่า ความโชคดีเข้ามาให้นะนำความปั่นป่วนเข้ามาให้ด้วยนะเพราะเป็นดาวที่เขาไม่ได้ให้คุณ 100% น่ะ อยู่กับใครก็ตามแต่จะให้โทษด้วยส่วนหนึ่งกึ่งหนึ่งนะแต่ถ้าให้โชคก็ให้โชคมากเลยนะนี่การที่ดาวพระราหูโคจรไปในภพ วินาศของดวงชะตาเนี่ยนะครับก็ถือว่า ให้ประโยชน์นะครับให้ประโยชน์ในเรื่องของต่างประเทศนะ เข้ามาด้วยนะครับใครที่จะทำการ ติดต่อค้าขายกับต่างชาติต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับก็ทำได้ดีนะติดต่อเรียนภาษานะไปเรียนต่อต่างประเทศก็ทำได้ดีนะอยู่องค์กรอยู่บริษัทอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับบริษัทแม่ที่ต่างประเทศเนี่ยก็ทำได้ดีอีกนะครับเพราะท่านไปตกวินาศ แถมพระราชยังมาทับลักเรือนชะตาของเราอยู่นะ ก็ถือว่ายังมาเกื้อหนุนนะแต่ทำข้อดีข้อนึงคือว่าทำให้ว่าความวุ่นวายความปวดหัวความปั่นป่วนอะไรต่างๆเนี่ยมันจบลงไปนะครับบางทีได้เกิดสัจธรรมเกิดขึ้นนะบางทีที่ผ่านมาพระราหูประทับลักษณ์เนี่ยเรียกว่าปี66ใช่ไหมไปหลงอะไรก็ไม่รู้นะไปหลงกับบางสิ่งบางอย่างไม่ถึงบางอ้อสักที พอพระราหูออกไปนะตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตุลาที่ผ่านมาก็เริ่มมีเห็นสัจธรรมแล้วว่าเอ๊ะเรามัวทำอะไรอย่างนี้อยู่นะครับเพราะพระราหูโคจรช่วยเหลือตั้งแต่ตอนนั้นแล้วไงนะเราเริ่มเห็นสัจธรรมแล้วว่าความเป็นจริงมันคืออะไรความดีมันเป็นยังไงนะครับเอ๊ะเราจะเดินเจริญก้าวหน้าไปได้อย่างไรนะครับเราจะเริ่มเห็นและจะไม่หลงผิดแหละเงี้ยนะเพราะนั้นเขาเรียกว่าความปั่นป่วนลดน้อยลงนะความหลงผิดลดน้อยลงนะครับจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามามีปัญญาเกิดขึ้นนะให้กับชาวเมษทุกคนทุกท่านนะครับเพราะในส่วนของครึ่งปีแรกนะจะทำอะไรก็อย่าลืมปฏิบัติธรรมควบคู่ไปด้วยนะครับตามหลักพุทธอย่างเดียวนั่นแหละนะยึดถือพระพุทธเจ้าองค์เดียวนั่นแหละนะก็จะได้สิ่งดีๆแล้วมาเกื้อหนุนให้ดวงชะตานั้นรุ่งเรืองและรุ่งเรืองเร็วไวรวยเร็วไวนะครับครั้งครึ่งปีแรกนะของปี 2567 นี้เลยครับ
ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทุกๆพระองค์รวมถึงเทวดาประจำนพเคราะห์ดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความร่ำรวยตลอดทั้งปี 2567 ครับ